สวัสดีครับ และยินดีต้อนรับกลับสู่ ปลุกยักษ์ในใจ พอดแคสต์ที่จะเป็นเพื่อนร่วมเดินทางไปกับคุณ ในหัวใจของมนุษย์เราทุกคน มีคุณธรรมอันประเสริฐ 4 ประการซ่อนอยู่ คุณธรรมที่พระพุทธองค์ทรงเรียกว่า พรหมวิหาร 4 หรือธรรมะของผู้เป็นใหญ่ คุณธรรมที่สามารถเปลี่ยนหัวใจที่คับแคบให้กว้างใหญ่ดุจพรหม คุณธรรมเหล่านั้นคือ เมตตา ความรักที่ปรารถนาให้ผู้อื่นเป็นสุข กรุณา ความสงสารที่ปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ มุทิตา ความยินดีเมื่อเห็นผู้อื่นได้ดี และอุเบกขา ความวางใจเป็นกลางด้วยปัญญาที่เข้าใจในกฎแห่งกรรม เราอาจจะเคยได้ยินคำเหล่านี้ แต่จะมีสักกี่ครั้งที่เราได้มีโอกาสนำคุณธรรมทั้ง 4 ประการนี้ มาใช้จริงอย่างครบถ้วนในสถานการณ์ที่บีบคั้นที่สุดของชีวิต วันนี้เราจะร่วมเดินทางไปกับพี่บัว พยาบาลวิชาชีพ ผู้ทำงานอยู่ในหอผู้ป่วยประคับประคอง หรือหอผู้ป่วยระยะสุดท้าย สถานที่ซึ่งเป็นดั่งชายแดน ระหว่างความเป็นและความตาย และในหนึ่งวันที่ยาวนานที่สุดในชีวิตการทำงานของเธอ พี่บัวจะต้องเผชิญหน้ากับบททดสอบ ที่บังคับให้เธอต้องดึงเอาพรหมวิหารทั้ง4ข้อในใจออกมาใช้อย่างสุดกำลัง การเดินทางของเธอในครั้งนี้จะทำให้เราได้เห็นว่า หัวใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ใช่หัวใจที่ไม่เคยเจ็บปวด แต่คือหัวใจที่สามารถรัก สงสาร ยินดี และปล่อยวางได้ในวันเดียวกัน แสงแรกของรุ่งอรุณสาดส่องผ่านกระจกบานใหญ่ของหอผู้ป่วย ทานแห่งสันติ หอผู้ป่วยระยะสุดท้ายที่ถูกออกแบบมาให้ดูเหมือนบ้านมากกว่าโรงพยาบาล แต่สำหรับพี่บัว พยาบาลหัวหน้าหอในวัย 52 ปี บางครั้งแสงอรุณก็ไม่ได้นำมาซึ่งความหวัง แต่นำมาซึ่งความเหนื่อยล้าที่รออยู่เบื้องหน้า เธอนั่งลงในห้องพักพยาบาลที่ยังคงเงียบสงบ ก่อนที่ความวุ่นวายของวันใหม่จะเริ่มต้น เธอหลับตาลงทำในสิ่งที่เธอทำทุกเช้า นั่นคือการตั้งจิตภาวนาสั้นๆ แต่ในเช้านี้ใจของเธอกลับไม่สงบเหมือนเคย มีความรู้สึกบางอย่างที่เธอเรียกว่า ความเฉยชาที่น่ากลัวกำลังค่อยๆก่อตัวขึ้นในใจ เธอทำงานในหอผู้ป่วยแห่งนี้มาเกือบ 20 ปี เธอได้จับมือ ปลอบโยน และดูแลผู้คนในวาระสุดท้ายของชีวิต จนใครๆก็ยกย่องเธอว่าเป็นนางฟ้าชุดขาว แต่ในระยะหลังมานี้ เธอกลับรู้สึกว่าหัวใจของเธอมันเริ่มด้านชา ความสงสารที่เคยมีมันเริ่มจางลง ถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกเหนื่อยหน่าย และบางครั้งก็หงุดหงิด ภาวะความกรุณาที่เหนื่อยล้าที่เธอเคยอ่านในตำรา ดูเหมือนจะเกิดขึ้นกับตัวเองเช่นกัน เธออาจจะทำต่อไปได้อีกนานแค่ไหนกันนะ เธอถามตัวเอง น้ำในบ่อเมตตาของเรา มันกำลังจะเหือดแห้งไปหรือเปล่า เธอนึกถึงคำสอนของหลวงพ่อเมธ พระอาจารย์ที่เธอเคารพยิ่ง ผู้ซึ่งละสังขารไปเมื่อหลายปีก่อน ท่านเคยสอนเธอว่า บัวเอ๋ย งานของโยมคืองานของพระโพธิสัตว์ มันคืองานที่ต้องใช้หัวใจ แต่หัวใจที่ให้แต่คนอื่น โดยไม่เคยเติมพลังให้ตัวเอง มันก็มีวันหมดแรงได้เหมือนกัน อย่าลืมแผ่เมตตาให้ตัวเองก่อนเสมอ จงเป็นตะเกียงที่สว่างไสวัย ไม่ใช่ไม้ขีดที่จุดแล้วก็มอดไหม้ไป พี่บัวสูดลมหายใจเข้าลึก แล้วตั้งจิตอธิษฐาน วันนี้ลูกขอตั้งสติ ขอให้ลูกได้ทำหน้าที่ของลูกด้วยหัวใจที่ตื่นรู้ และขอให้ลูกได้เป็นแสงสว่าง แม้จะเพียงริบหรี่ให้กับผู้ป่วยและญาติมิตรของพวกเขาด้วยเถิด เมื่อลืมตาขึ้น เธอก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับบททดสอบของวันใหม่ โดยที่ไม่รู้เลยว่า วันนี้โชคชะตาได้เตรียมบททดสอบที่เข้มข้นที่สุดมามอบให้เธอ บททดสอบที่บังคับให้เธอต้องค้นหาและใช้งานพรหมวิหารทั้ง 4 ข้ออย่างครบถ้วน
ความวุ่นวายเริ่มต้นขึ้น เมื่อรถพยาบาลฉุกเฉินนำส่งผู้ป่วยใหม่เข้ามาที่หอผู้ป่วย เขาคือลุงวีระ ชายชราวัย 75 ปี ผู้ป่วยด้วยโรคมะเร็งปอดระยะสุดท้าย ที่ถูกส่งต่อมาจากโรงพยาบาลอื่น เพราะไม่มีทางรักษาให้หายได้อีกต่อไป สภาพของลุงวีระนั้นน่าสงสาร ร่างกายผ่ายผอม หายใจหอบเหนื่อย แต่สิ่งที่น่ากังวลยิ่งกว่าสภาพร่างกาย คือจิตใจของท่าน แววตาของลุงวีระแข็งกร้าว เต็มไปด้วยความโกรธและความไม่ไว้วางใจ เมื่อพยาบาลสาวคนหนึ่งพยายามจะเข้าไปวัดความดัน ลุงวีระก็ปัดมือเธอออกอย่างแรง ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน ฉันไม่ได้เป็นอะไร ไอ้พวกหมอนั่นมันโกหก ส่งฉันมาที่นี่ทำไม ที่นี่มันโรงฆ่าสัตว์หรือไง ท่านตะโกนด่าทอทุกคนที่เข้าใกล้ด้วยถ้อยคำที่หยาบคาย สร้างความตึงเครียดไปทั่วทั้งหอผู้ป่วย พยาบาลและผู้ช่วยต่างพากันส่ายหน้า นี่คือผู้ป่วยประเภทเจ้าปัญหาที่รับมือได้ยากที่สุด
พี่บัวเดินเข้าไปในห้อง ความรู้สึกแรกที่เกิดขึ้นในใจของเธอคือ ความหงุดหงิด เธอเหนื่อยและไม่มีอารมณ์จะมารับมือ กับคนแก่ที่เกรี้ยวกราด แต่แล้วเสียงของหลวงพ่อเมธก็แวบขึ้นมาในหัว เมตตาคือการมองให้ทะลุเปลือกนอกที่แข็งกระด้าง เข้าไปให้ถึงหัวใจที่เปราะบางและเจ็บปวดของเขา พี่บัวหยุด สูดลมหายใจเข้าลึก แล้วเปลี่ยนอัลกอริทึมในใจ เธอไม่ได้มองลุงวีระเป็นคนแก่เจ้าปัญหาอีกต่อไป แต่เธอมองเขาเป็นเพื่อนมนุษย์ ผู้ซึ่งกำลังเผชิญหน้ากับความกลัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต นั่นคือความตาย ความโกรธเกรี้ยวทั้งหมดนั้น มันเป็นเพียงเกราะที่ท่านสร้างขึ้น เพื่อปกปิดความหวาดกลัวที่อยู่ข้างใน เธอเดินเข้าไปหาลุงวีระช้าๆ ด้วยรอยยิ้มที่อ่อนโยน แล้วพูดด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลว่า สวัสดีค่ะคุณลุงวีระ หนูชื่อบัวนะคะ เป็นหัวหน้าพยาบาลที่นี่ หนูเข้าใจค่ะว่าคุณลุงกำลังโกรธ และไม่พอใจที่ต้องมาอยู่ที่นี่ แต่ขอให้คุณลุงเชื่อใจหนูนะคะ ว่าพวกเราทุกคนที่นี่ไม่ได้จะมาทำร้ายคุณลุง เราแค่อยากจะมาช่วยดูแล ให้คุณลุงได้พักผ่อนให้สบายที่สุด เท่านั้นเองค่ะ เธอไม่ได้เข้าไปเพื่อจะทำอะไรกับร่างกายของท่าน แต่เธอเข้าไปเพื่อจะสื่อสารกับหัวใจของท่าน ลุงวีระที่กำลังอ้าปากจะด่า เมื่อได้สบตากับแววตาที่จริงใจของพี่บัว และได้ยินน้ำเสียงที่ไม่มีแววการตัดสิน ก็ชะงักไป คำด่าที่เตรียมไว้ ถูกกลืนหายลงไปในลำคอ นี่คือการใช้เมตตา คือความรัก ความปรารถนาดีที่บริสุทธิ์ ที่มอบให้แก่ผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน และไม่เลือกว่าผู้นั้นจะน่ารักหรือน่าชัง มันคือด่านแรกในการทลายกำแพงแห่งความเกลียดชังและความกลัว
ขณะที่พี่บัวกำลังยืนมองลุงวีระที่เริ่มสงบลง ภาพความทรงจำในอดีต เมื่อครั้งที่เธอได้สนทนาธรรมกับหลวงพ่อเมธใต้ร่มไม้ ก็ผุดขึ้นมาในใจของเธอ ราวกับเป็นภาพนิมิตที่ชัดเจน ในภาพนั้น เธอในวัยสาวกำลังถามหลวงพ่อด้วยความสงสัย หลวงพ่อคะ ที่ว่าให้แผ่เมตตา แม้แต่กับคนที่เราไม่ชอบ หรือคนที่เป็นศัตรู มันจะทำได้อย่างไรคะ ในเมื่อใจเรามันไม่ได้รู้สึกแบบนั้นจริงๆ หลวงพ่อเมธยิ้มอย่างเมตตา แล้วชี้ไปที่ดวงอาทิตย์บนท้องฟ้า บัวเลย โยมดูดวงอาทิตย์นั่นสิ เวลาที่มันสาดแสงลงมา มันเคยเลือกหรือเปล่า ว่าจะส่องแสงให้แต่คนดี ไม่ส่องแสงให้คนชั่ว มันเคยเลือกหรือเปล่า ว่าจะส่องให้แต่ดอกไม้ที่สวยงาม ไม่ส่องให้กองขยะที่เหม็นเน่า ไม่เคยเลยค่ะ เธอตอบ นั่นแหละ คือธรรมชาติของเมตตาที่แท้จริง มันคือการแผ่ความปรารถนาดีออกไป อย่างเสมอภาค อย่างไม่มีเงื่อนไข เหมือนดั่งดวงอาทิตย์ที่ให้ความอบอุ่นแก่ทุกสรรพสิ่ง โดยไม่หวังว่าใครจะมารักหรือมาเกลียด การแผ่เมตตาไม่ใช่การฝืนให้ตัวเองต้องไปรักคนที่ไม่น่ารัก แต่คือการฝึกจิตของเราให้มีคุณภาพเหมือนดวงอาทิตย์ คือมีความสว่าง มีความอบอุ่น และมีความยิ่งใหญ่ จนสามารถโอบอุ้มได้ทุกสรรพสิ่ง แล้วเราจะฝึกได้อย่างไรคะ ให้เริ่มต้นจากความรักของแม่ โยมเคยเห็นแม่ที่รักลูกคนเดียวของเขาสุดหัวใจไหม ไม่ว่าลูกคนนั้นจะเกิดมาพิการ จะดื้อรั้น หรือจะทำผิดพลาดแค่ไหน หัวใจของแม่ก็พร้อมที่จะให้อภัยและปรารถนาดีต่อลูกเสมอ ขอให้โยมจงใช้หัวใจของแม่ดวงนั้น มองไปยังผู้ป่วยทุกคน มองให้ทะลุความเจ็บป่วยทางกาย มองให้ทะลุความเกรี้ยวกราดทางใจ แล้วโยมจะเห็นเด็กน้อยที่เปราะบางและหวาดกลัว ซ่อนอยู่ข้างในตัวของพวกเขาทุกคน เมื่อโยมเห็นเช่นนั้นแล้ว เมตตามันก็จะเกิดขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติ ภาพนิมิตจางหายไป พี่บัวมองกลับไปที่ลุงวีระ แล้วเธอก็เห็นเด็กน้อยที่กำลังหวาดกลัวอยู่ในร่างของชายชรา และหัวใจของเธอก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตาอย่างแท้จริง
หลังจากที่จัดการเรื่องผู้ป่วยใหม่เรียบร้อยแล้ว พี่บัวก็ต้องรีบไปดูอาการของน้องฟ้า ผู้ป่วยหญิงวัยเพียง 25 ปี ที่ป่วยด้วยโรคมะเร็งกระดูกระยะลุกลาม น้องฟ้าเป็นที่รักของทุกคนในหอผู้ป่วย เพราะเธอเป็นเด็กที่ร่าเริงและมองโลกในแง่ดีเสมอ แม้จะต้องเผชิญกับความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสก็ตาม แต่วันนี้ดูเหมือนกำแพงแห่งความเข้มแข็งของน้องฟ้ากำลังจะพังทลายลง เมื่อพี่บัวเดินเข้าไปในห้อง เธอก็เห็นน้องฟ้านอนขดตัวอยู่บนเตียง ตัวสั่นเทา และร้องไห้อย่างหนัก ยาแก้ปวดที่แรงที่สุด ดูเหมือนจะใช้ไม่ได้ผลอีกต่อไป พี่บัว ฟ้าเจ็บ ฟ้าเจ็บเหลือเกิน ฟ้าทนไม่ไหวแล้ว เมื่อไหร่มันจะจบลงเสียที น้องฟ้าร่ำไห้จนตัวโยน ในวินาทีนั้น พี่บัวรู้สึกเหมือนหัวใจของเธอ ถูกบีบอย่างแรง ความเจ็บปวดของน้องฟ้า มันส่งผ่านมาถึงเธอ จนเธอแทบจะหายใจไม่ออก นี่ไม่ใช่ความรู้สึกเมตตา ที่สงบและอยู่ห่างๆอีกต่อไป แต่มันคือความรู้สึกที่รุนแรงและบีบคั้นกว่านั้น นี่คือ กรุณา คือความหวั่นไหวของหัวใจ เมื่อได้สัมผัสกับความทุกข์ของผู้อื่น และความปรารถนาอย่างแรงกล้า ที่จะช่วยให้เขาพ้นจากความทุกข์นั้น พี่บัวรีบเข้าไปนั่งข้างๆเตียง กุมมือน้องฟ้าไว้แน่น พี่อยู่นี่แล้วนะฟ้า พี่อยู่นี่แล้ว หายใจเข้าลึกๆนะคะคุณเก่ง ลองหายใจไปพร้อมๆกับพี่นะ เธอไม่ได้พูดปลอบใจด้วยคำพูดสวยหรู เพราะเธอรู้ว่ามันไม่มีประโยชน์ แต่เธออยู่ตรงนั้น เธอร่วมรับรู้และแบกรับความทุกข์นั้นไปพร้อมกับน้องฟ้า เธอสอนให้น้องฟ้าใช้ลมหายใจ เป็นเครื่องมือในการบรรเทาความเจ็บปวด เธอเช็ดหน้าเช็ดตาให้ และกอดน้องฟ้าไว้ จนกระทั่งอาการปวดทุเลาลง และเด็กสาวก็พลอยหลับไปในอ้อมแขนของเธอด้วยความอ่อนเพลีย ในความเงียบนั้น ภาพความทรงจำของหลวงพ่อเมธก็ผุดขึ้นมาอีกครั้ง เธอกำลังถามหลวงพ่อว่า หลวงพ่อคะ เมตตากับกรุณา มันต่างกันอย่างไรคะ หลวงพ่อเมธตอบว่า บัวเอ้ย ถ้าเปรียบเมตตาเหมือนเรายืนอยู่บนฝั่ง แล้วโยนเชือกไปช่วยคนที่กำลังจะจมน้ำด้วยความปรารถนาดี กรุณา ก็คือการที่เรากระโดดลงไปในน้ำเชี่ยวกรากนั้นด้วย เพื่อที่จะประคองเขาและว่ายน้ำเข้าฝั่งไปพร้อมกับเขา เมตตายังคงมีระยะห่าง แต่กรุณา คือการเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของความทุกข์นั้น มันคือ empathy ในระดับที่ลึกซึ้งที่สุด คือความรู้สึกทุกข์ร้อนไปกับความทุกข์ของผู้อื่น จนทนอยู่ไม่ได้ และต้องลงมือทำอะไรบางอย่างเพื่อช่วยเหลือ แต่กรุณาก็เป็นเหมือนดาบสองคมนะบัว ถ้าเรากระโดดลงไปช่วยคนจมน้ำ โดยที่เราเองก็ว่ายน้ำไม่แข็ง เราก็อาจจะจมน้ำตายไปพร้อมกับเขาเช่นเดียวกัน เช่นเดียวกัน ถ้าใจของเราไม่มีปัญญา และอุเบกขาเป็นฐานรองรับ ความกรุณาก็อาจจะแปรเปลี่ยนเป็นความเศร้าโศก ที่เผาผลาญใจเราเอง ดังนั้น การจะมีกรุณาที่แท้จริงได้ เราต้องฝึกใจให้มีกำลังและมั่นคงเสียก่อน ในทางจิตวิทยาสมัยใหม่ เขาเรียกภาวะนี้ว่า empathic distress คือการที่เราไปแบกรับความทุกข์ของคนอื่นมามากเกินไป จนกลายเป็นความทุกข์ของเราเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่คนทำงานแบบโยมต้องระวังให้มาก วิธีป้องกัน คือการเจริญกรุณาที่ประกอบด้วยปัญญา คือ เข้าไปช่วย แต่ไม่ยึดว่าทุกข์นั้นของเรา เราทำหน้าที่ของเราอย่างดีที่สุด ส่วนผลจะเป็นอย่างไร ก็ต้องปล่อยให้เป็นไปตามกรรม พี่บัวลืมตาขึ้น เธอมองดูใบหน้าที่หลับไหลของน้องฟ้า แล้วก็เข้าใจ หน้าที่ของเธอคือ กระโดดลงไปในน้ำ แต่ก็ต้องไม่ลืมที่จะหายใจ เพื่อที่จะมีแรงประคองคนอื่นต่อไป ช่วงบ่ายของวันดูเหมือนจะนำพาความสงบกลับคืนมา แต่แล้วก็มีเหตุการณ์ที่น่าประทับใจเกิดขึ้น ที่ห้องพักของผู้ป่วยสูงอายุท่านหนึ่ง ชื่อว่าคุณตาจรัญ คุณตาจรัญเป็นผู้ป่วยที่น่าสงสารที่สุดคนหนึ่ง ท่านไม่ได้ทุกข์ทรมานทางกายมากนัก แต่ท่านทุกข์ทรมานทางใจ เพราะความโดดเดี่ยว ท่านมีลูกชายอยู่คนหนึ่งซึ่งทะเลาะและไม่ได้พูดคุยกันมานานเกือบ10 ปี ความปรารถนาสุดท้ายในชีวิตของคุณตา คือการได้เจอหน้าและได้กล่าวคำขอโทษลูกชายเป็นครั้งสุดท้าย ทีมพยาบาลและนักสังคมสงเคราะห์ได้พยายามติดต่อลูกชายของคุณตามาหลายสัปดาห์ แต่ก็ไม่เป็นผล จนกระทั่งในบ่ายวันนั้น ราวกับมีปาฏิหาริย์ชายวัยกลางคนคนหนึ่งได้เดินเข้ามาในหอผู้ป่วย ด้วยท่าทีที่ดูสับสน เขาคือลูกชายของคุณตาจรัญ พี่บัวได้นำทางเขาไปที่ห้องของพ่อ วินาทีที่สองพ่อลูกได้พบหน้ากันอีกครั้ง ความเงียบได้เข้าปกคลุม ไม่มีคำพูดใด ๆ มีเพียงน้ำตาที่ไหลออกมาจากดวงตาของคนทั้งสอง ลูกชายได้ทรุดตัวลงคุกเข่าข้างเตียง แล้วก้มลงกราบแทบเท้าของพ่อ คุณตาจรัญใช้มือที่สั่นเทาลูบศีรษะของลูกชายคำพูดนับล้านคำถูกสื่อสารผ่านการสัมผัสและหยดน้ำตา พี่บัวและทีมงานยืนมองภาพนั้นอยู่ห่างๆ ด้วยหัวใจที่ผ่องโต ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความเจ็บป่วยและการพลัดพราก ภาพการคืนดีและการให้อภัยนี้ มันคือดอกไม้ที่งดงามที่สุดที่ได้เบ่งบานขึ้น ในวินาทีนั้น พี่บัวไม่ได้รู้สึกเหนื่อย ไม่ได้รู้สึกหงุดหงิด เธอรู้สึกปิติ รู้สึกยินดี ไปกับความสุขของครอบครัวนี้ ราวกับว่ามันเป็นความสุขของเธอเอง นี่คือมุทิตา คือความพลอยยินดีเมื่อเห็นผู้อื่นได้ดีหรือมีความสุข มันคือคุณธรรมที่ช่วยชะล้างความอิจฉาริษยา และความหม่นหมองในใจ และเป็นยาบำรุงกำลังใจที่ดีที่สุดสำหรับคนที่ทำงานอยู่ท่ามกลางความทุกข์ ภาพความทรงจำของหลวงพ่อเมธผุดขึ้นมาอีกครั้ง ชัดเจนราวกับท่านกำลังนั่งอยู่ตรงหน้า หลวงพ่อคะ ทำไมเราต้องฝึกมุทิตาด้วย ในเมื่อแค่ไม่ไปอิจฉาคนอื่นก็น่าจะพอแล้ว เธอถามในนิมิตนั้น หลวงพ่อเมธหัวเราะเบาๆ บัวเอ๋ย จิตของเรามันมีธรรมชาติอย่างหนึ่ง คือมันมักจะมองหาแต่สิ่งที่ผิดปกติ สิ่งที่เป็นปัญหา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราทำงานอยู่ในที่ที่เต็มไปด้วยความทุกข์ ใจของเรามันก็จะคุ้นชินกับการมองหาแต่ความทุกข์ จนมันตาบอดต่อความสุขและความดีงามเล็กๆ น้อยๆ ที่ยังคงมีอยู่รอบตัว ใจของเราก็จะหม่นหมองและหมดพลังไปเรื่อยๆ มุทิตาจึงไม่ใช่แค่ไม่อิจฉา แต่มันคือการฝึกฝนจิตใจให้เป็นนักเก็บเกี่ยวความสุข ให้เป็นนักมองหาความดีงาม มันคือการเปลี่ยนเลนส์ที่เราใช้มองโลก จากเลนส์ที่โฟกัสแต่ปัญหา มาเป็นเลนส์ที่มองเห็นดอกไม้ที่เบ่งบานอยู่ท่ามกลางกองขยะ โยมลองคิดดูสิ ในหอผู้ป่วยของโยม แม้จะเต็มไปด้วยความเจ็บปวด แต่มันก็ยังมีรอยยิ้มเล็กๆ ของผู้ป่วยที่อาการดีขึ้น มีคำขอบคุณจากญาติ มีภาพการให้อภัยกันของครอบครัว มีน้ำใจของเพื่อนร่วมงาน สิ่งที่ดีเหล่านี้มันเกิดขึ้นทุกวัน แต่ใจของเรามักจะมองข้ามมันไป การเจริญมุทิตาคือการจงใจที่จะมองหาและชื่นชมสิ่งดีๆ เหล่านี้ เมื่อเราเห็นก็ให้เราอนุโมทนาในใจ ยินดีไปกับเขา ความปิตินั้นมันจะย้อนกลับมาเป็นพลังงานให้กับใจของเราทำให้เรามีกำลังที่จะเผชิญหน้ากับความทุกข์ต่อไป มันคือการเก็บเกี่ยวดอกไม้ในสุสานเพื่อมาประดับใจของเราเอง พี่บัวลืมตาจากภวังค์เธอมองภาพสองพ่อลูกที่กำลังกอดกัน และเธอก็เก็บเกี่ยวดอกไม้นั้นมาประดับไว้ในใจอย่างเต็มเปี่ยม หลังจากที่ได้พบกับลูกชาย คุณตาจรัญก็ดูมีความสุขและสงบลงอย่างเห็นได้ชัด ราวกับว่า ท่านได้ปลดเปลื้องภาระสุดท้ายในชีวิตลงแล้ว ท่านได้นอนหลับไปด้วยรอยยิ้มที่เปี่ยมสุข เย็นวันนั้น ขณะที่ลูกชายยังคงนั่งกุมมือพ่อของเขาอยู่ข้างเตียง สัญญาณชีพของคุณตาจรัญก็ค่อยๆอ่อนลงและหยุดลงอย่างสงบ ท่านได้จากไปแล้ว ท่ามกลางอ้อมกอดของความรักและการให้อภัย ลูกชายร้องไห้ออกมา แต่เป็นน้ำตาแห่งความอาลัย ไม่ใช่ความเสียใจที่ติดค้าง เขาก้มลงกราบพ่อเป็นครั้งสุดท้าย แล้วกล่าวขอบคุณทีมพยาบาลที่ช่วยทำให้ความปรารถนาสุดท้ายของพ่อเป็นจริง ในสถานการณ์เช่นนี้ พี่บัวต้องสวมบทบาทสุดท้ายของเธอในวันนี้ บทบาทที่ยากที่สุด แต่ก็สำคัญที่สุด เธอต้องให้กำลังใจลูกชายที่กำลังโศกเศร้า แต่ในขณะเดียวกัน เธอก็ต้องไม่จมไปกับความเศร้านั้น เธอต้องจัดการกับร่างกายที่ไร้วิญญาณของคุณตาจรัญด้วยความเคารพ แต่ก็ต้องไม่หวั่นไหว เธอต้องยอมรับความจริงของความตายที่เกิดขึ้นตรงหน้า ด้วยหัวใจที่เป็นกลางและมั่นคง นี่คืออุเบกขา คือการวางเฉยที่ประกอบด้วยปัญญา คือการมองเห็นว่าทุกชีวิตล้วนต้องเป็นไปตามกฎแห่งกรรม เราทำหน้าที่ของเราอย่างดีที่สุดแล้ว ส่วนที่เหลือคือสิ่งที่อยู่เหนือการควบคุม เราต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง ในความเงียบสงบ หลังจากที่ทุกอย่างได้ถูกจัดการเรียบร้อยแล้ว พี่บัวได้กลับมานั่งทบทวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตลอดทั้งวัน แล้วคำสอนสุดท้ายของหลวงพ่อเมธก็ดังก้องขึ้นในใจของเธอ บัวเอ้ย พรหมวิหาร3ข้อแรกคือ เมตตากรุณามุทิตา เปรียบเหมือนสรรพชีวิตที่อาศัยอยู่บนภูเขา มันมีความรัก มีความหวั่นไหว มีความยินดี มันทำให้ภูเขาลูกนั้นมีชีวิตชีวา แต่ถ้าภูเขามันไม่มั่นคง เมื่อเกิดแผ่นดินไหว ทุกอย่างก็พังทลาย อุเบกขาคือตัวภูเขาเอง คือความหนักแน่น ความมั่นคง และความเป็นกลาง ภูเขามันไม่ได้ไร้หัวใจ มันโอบอุ้มสรรพชีวิตทั้งหมดไว้ แต่ตัวมันเองกลับไม่หวั่นไหว ไม่ว่าแดดจะออก ฝนจะตก พายุจะพัด หรือแผ่นดินจะไหว มันก็ยังคงตั้งตระหง่านอยู่เช่นเดิม อุเบกขาจึงไม่ใช่ความเฉยเมย หรือความไม่ใส่ใจ อย่างที่คนส่วนใหญ่เข้าใจผิด คนที่ไม่ใส่ใจ คือคนที่ไม่เคยมีเมตตากรุณามุทิตามาก่อน แต่อุเบกขาที่แท้จริง จะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อเราได้ผ่านการเจริญเมตตากรุณามุทิตามาอย่างเต็มที่แล้วเท่านั้น มันคือความรักที่ประกอบด้วยปัญญา คือการที่เราช่วยเหลืออย่างเต็มที่ แต่ก็ยอมรับในกฎแห่งกรรมของแต่ละชีวิต เราช่วยเขาได้ แต่เราเปลี่ยนกรรมของเขาไม่ได้ เราเศร้าเสียใจกับการจากไปของเขาได้ แต่เราก็ต้องยอมรับว่า ความตายคือธรรมดาของชีวิต ดังนั้น อุเบกขาจึงเป็นคุณธรรมที่สูงสุด เป็นยอดของภูเขาที่ทำให้พรหมวิหารอีก3ข้อที่เหลือตั้งอยู่ได้อย่างสมดุล และไม่เผาผลาญใจของเราเอง มันคือความสงบที่เกิดจากความเข้าใจในสัจธรรมของโลกอย่างแท้จริง
พี่บัวหลับตาลง เธอรู้สึกถึงภูเขาในใจของเธอ ที่ได้ผ่านทั้งแดด ทั้งฝน และพายุมาตลอดทั้งวัน แต่บัดนี้มันกำลังกลับคืนสู่ความสงบนิ่งอีกครั้ง
พี่บัวเดินออกจากหอผู้ป่วยทานแห่งสันติ ในยามที่พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า ร่างกายของเธออ่อนล้า แต่หัวใจของเธอกลับรู้สึกเต็ม และมีพลังอย่างน่าประหลาด ความรู้สึกเฉยชาที่น่ากลัวที่เธอมีเมื่อเช้า ได้สลายไปจนหมดสิ้น ถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกขอบคุณ ขอบคุณบททดสอบ ขอบคุณผู้ป่วย และขอบคุณธรรมะ ที่ได้ช่วยเติมน้ำลงในบ่อเมตตาของเธอ จนกลับมาเปี่ยมล้นอีกครั้ง เธอตระหนักว่า งานของเธอไม่ใช่แค่งาน แต่มันคือทาง คือเส้นทางแห่งการบำเพ็ญบารมี คือโอกาสในการเจริญ พรหมวิหารสี่ที่หาได้ยากยิ่ง เธอได้ค้นพบบทบาทใหม่ของตัวเองอีกครั้ง ไม่ใช่แค่ในฐานะพยาบาล แต่ในฐานะกัลยาณมิตร ผู้ร่วมเดินทางในวาระสุดท้ายของชีวิต ร่วมกับเพื่อนมนุษย์ เรื่องราวการเดินทางภายในหนึ่งวันของพี่บัว ได้แสดงให้เราเห็นถึงพลัง และแก่นแท้ของพรหมวิหารสี่คุณธรรมของผู้เป็นใหญ่ที่ซ่อนอยู่ในหัวใจของเราทุกคน มันได้สอนให้เรารู้ว่า เราไม่จำเป็นต้องไปแสวงหาธรรมะที่ไหนไกล เพราะบททดสอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มักจะปรากฏขึ้นในชีวิตประจำวันของเรานี่เอง เมื่อเราเจอคนที่ไม่น่ารัก จงใช้เมตตา มองให้ทะลุเปลือกนอกที่แข็งกร้าวของเขา เมื่อเราเห็นคนที่กำลังทุกข์ทรมาน จงใช้กรุณา เข้าไปโอบกอด และแบกรับความทุกข์นั้นร่วมกับเขา เมื่อเราเห็นคนอื่นมีความสุข จงใช้มุทิตา ฝึกที่จะยินดีไปกับเขาด้วยใจจริง และเมื่อเราต้องเผชิญหน้ากับการพลัดพราก จงใช้อุเบกขา วางใจให้เป็นกลาง และยอมรับในกฎแห่งธรรมชาติ การฝึกฝนพรหมวิหารสี่คือการขยายหัวใจของเราให้ยิ่งใหญ่ จนสามารถโอบอุ้มโลกทั้งใบ ทั้งด้านที่สวยงาม และด้านที่เจ็บปวดไว้ได้โดยไม่ถูกทำลาย นี่คือหนทางสู่การเป็นผู้เป็นใหญ่ที่แท้จริง คือการเป็นนายเหนือหัวใจของตนเอง ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ขอให้ทุกท่านได้ค้นพบ และปลุกพรหมในใจของท่านให้ตื่นขึ้นในทุกลมหายใจ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ